สวัสดีครับนี่ร้านกุญแจไทยนะครับเดินทางมาทํากุญแจรถโตโยต้ารีโวประมาณปี2016นะครับดอกกุญแจาหายหมดนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเป็นการสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับครับขั้นตอนการสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับใยเครื่องทำกุญแจร,ระบบอัตโนมัตินะครับครับหลังจากสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไขประตูไขสวิตสตาร์ได้แล้วนะครับรถคันนี้เป็นกุญแจระบบ immobilizer นะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบไปดูนะครับเสียบกุญแจนะครับดออนะครับสังเกตนะครับไฟ security นะครับที่กระพริบแดงๆนะครับถ้ากระพริบแบบนี้สตาร์ทไม่ติดนะครับเดี๋ยวผมจะใช้เครื่องโปรแกรมนะครับลงทะเบียนกุญแจระบบอีโมนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวมาทดสอบสตาร์ทนะครับโปรแกรมผ่านตัว OBD นะครับไม่มีผลกระทบใดๆต่อตัวรถนะครับใ้เวลาโปรแกรมไม่นานนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับหลังจากลงทะเบียนกุญแจระบบอิมมูบิ i z เ r อร์นะครับระบบรีโมทเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ทั้งหมดมีกุญแจ3ดอกนะครับรีโมท2นะครับแล้วก็ทํากุญแจสำรองให้ลูกค้าอีก1ดอกนะครับผมได้ทําการรีเซ็ตระบบอิมมูบิ i z เ r อร์นะครับกุญแจเก่าที่หายจะนํามากดรีโมทหรือนํามาไขสตาร์ทรถไม่ได้นะครับทดสอบระบบรีโมทนะครับล็อกเปิดนะครับใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็ทดสอบสตาร์ทนะครับ ใย้กุญแจบิดออนนปัดนะครับสังเกตนะครับไฟ s e เ u r i ร์ตี้นะครับที่เคยติดแดงกับพริบก็ดับลงทันทีนะครับแล้วก็สตาร์ทได้เลยนะครับจบเบรคครับสตาร์ตติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับลูกค้าท่านใดนะครับใช้รถโตโยต้ารีโวนะครับทำกุญแจรถหายหมดนะครับหรือต้องการทํากุญแจรีโมทเพิ่มนะครับมีบริการทําถึงที่ถึงบ้านนะครับฟรีค่าเดินทางนะครับ0 8 2 6 1 6 6 6 5 5ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ ทดสอบกดรีโมทนอกตัวรถนะครับสังเกตจากไฟเลี้ยวรถนะครับทดสอบนะครับล็อกเปิดนะครับใช้งานได้ปกติทุกฟังก์ชันนะครับ